อ่าเป็นคนหน้าผากกว้างค่ะ แล้วก็ผมบางแบบบางขึ้นไปเหมือนตัว เอ็ม อะไรอย่างเงี้ย พอหลังคลอดก็ยิ่งร่วงแล้วก็บางหนักมาก คุณหมอปลูกเป็นแนวสวยมาก แล้วผมก็ขึ้นดีมาก ผมเอ็มไม่ร่วงเลยค่ะ ก็คือขึ้นต่อเนื่องเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเอนะคะ นางสาวสินีเสนีวงศ์ค่ะ ปัจจุบันทำธุรกิจเป็นเจ้าของแบรนด์อาหารเสริมค่ะ อ่าเป็นคนหน้าผากกว้างค่ะ แล้วก็ผมบางแบบบางขึ้นไปเหมือนตัว เอ็ม อะไรอย่างเงี้ย เวลาไปเที่ยวก็หาแบบ shadow ดำๆแปะแบบทาเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ให้มันไม่เห็นตรงที่ผมบางเนาะ มันก็จะดูแบบทื่อๆแปลกๆเงี้ยไม่สวยเหมือนผมจริงเรา เอ๊ะมีลูก พอหลังคลอดก็ยิ่งร่วงแล้วก็บางหนักมาก ก็เลยตัดสินใจปลูกผม ตอนแรกเราอะ search หาคำว่าแบบปลูกผมยาวเลยนะ แต่สุดท้ายแล้วอะมันก็แบบสุดท้ายมันก็ต้องร่วงอยู่ดีเนาะการปลูกผมอะเราก็เลยอะหาไปเรื่อยๆหารีวิวหาเทคนิคการปลูกแบบไหนที่มันไม่เจ็บไม่ต้องพักฟื้นเพราะเรามีลูกเล็กเนาะอะไรที่มันกระชับได้เราก็แบบอ่ะเลือกที่นั่นเลยแล้วก็หาดูเยอะมากค่ะจนมาเจอรีวิวที่ Namnin ที่คุณหมอนินนี่แหละก็เลยตัดสินใจทำที่นี่ จริงๆอ่ะไม่ได้ไป consult ที่คลินิกนะคะ video call คุยกับคุณหมอค่ะคุณหมออยู่ต่างจังหวัด video call คุยแบบเนี่ยคุณเอน่าจะประมาณนี้นี้นี้นะคะแล้วแบบต้องปลูกกี่ graft อะไรอย่างเงี้ยถึงจะสวยเราก็แบบโอเคทุกอย่างคุณหมอแนะนำดีมากแล้วก็โอเคโอเคคุณหมอน่ารักค่ะทำเลย เทคนิคนี้ค่ะคุณหมอปลูกปลูกเองตั้งแต่เริ่มเส้นแรกเลยค่ะแล้วก็แบบยันเส้นสุดท้ายจนสามทุ่มสามสี่ทุ่มเลยนะดึกมากเพราะเพราะว่าคุณหมอนั่งคุยกับเอสตลอดอะปลูกไปคุยไปปลูกไปคุยไปอย่างนี้ตลอดเวลาเลยค่ะจนแบบเออคุณเอสแป๊บนึงนะคะตรงนี้ยังไม่เต็มตรงนี้ยังไม่สวยตรงนี้ได้เท่านี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยคุยด้วยกันตลอดเลย ก็คือแผลเล็กแผลด้านหน้าก็คือสวยค่ะคุณหมอปลูกเป็นแนวสวยมากแล้วผมก็ขึ้นดีมากจริงๆผมเอไม่ร่วงเลยค่ะแล้วแต่คนนะอันนี้คุณหมอก็บอกเอว่าจะร่วงแต่คือผมเอยังไม่ร่วงเลยก็คือขึ้นต่อเนื่องเลยค่ะแปดเดือนแล้วผมขึ้นสวยมากช่างทำผมยังยังแบบยังชมเลยว่าเออผมขึ้นสวยมากเหมือนผมจริงเลยดูไม่รู้ว่าเป็นผมปลูกเลย ใครที่มีปัญหาเรื่องผมอะเอแนะนำให้ไปปลูกผมเลยเพราะว่ามันจบถ้าอยากทำอะเอแนะนำให้ไปปลูกที่คุณหมอนินคือมันมันจบจริงๆเราไม่ต้องมาแบบเอ้ยตรงนี้ไม่ขึ้นตรงนี้ไม่อะไรเพราะว่าคุณหมอเขามีคอร์สฉีดให้ด้วยดูแลให้ด้วยหลังที่เราปลูกไปดูแลแบบดีมากๆแล้วคือผมก็ขึ้นต่อเนื่องเลยค่ะ อยากให้ไปลองไปปรึกษาคุณหมอดูก่อนก็ได้เพราะว่าอย่างตัวเอเองก็คือปรึกษาแล้วทำเลย